อาโทระสาวน้อยที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ อาโทระหนึ่งในตัวตึงหน่วยต่อสู้ของนาฟูมิ ก่อนที่เธอจะมาเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งขนาดนี้ แต่ก่อนเธอเป็นคนที่ร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียแบบติดเตียงเลย แต่หลังจากที่ได้รับน้ำยารักษาจากนาฟูมินั้น จากสาวน้อยคีโร่ก็กลายเป็นแม่เสือสาวที่พร้อมจะตันหน้าทุกคนที่เข้ามากวนใจนาฟูมิ อาโทระถูกบรรยายไปว่าเธอคือผู้ที่มีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิด แค่ฝึกฝนและขัดเกลาวิชานิดหน่อย เธอก็สามารถเก่งขึ้นได้แบบเก่งมากๆเลย สไตล์การต่อสู้ของอาโทระนั้นจะเน้นการทะลวงจุดอ่อนของศัตรูแบบจุดเดียว เหมือนกับตอนที่เธอสู้กับมังกรมารนะครับ คือจิ้มสะสมพลังได้จิ้มรอบเดียวคือแตกเลยมังกรมารหรือสู้กับใครก็ตามนี่คือจิ้มทีเดียวเธอจอดหมด แถมอาโทระนั้นเก่งถึงขนาดที่นาฟูมิยังเหนื่อยใจว่า โอ้ถ้าอาโทระจะปั้มเขาเนี่ย เธอก็ปั้มนาฟูมิได้ง่ายๆเลย คือนาฟูมิยังกลัวอาโทระเลยอ่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องพรสวรรค์แล้วอาโทระน่าจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในหน่วยต่อสู้ของนาฟูมิแล้ว คือเก่งเกือบที่สุดแล้วอ่ะ แล้วอาโทระนั้นเธอมักจะแอบเข้ามาในห้องนอนนาฟูมิอยู่เป็นประจำ ต่อให้ล็อกประตูแน่นหนาแค่ไหนเธอก็เข้ามาได้ บางครั้งนาฟูมิจึงให้รัฐเดียนั้นเข้ามานอนกับเขาด้วยเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้อาโทระมุดเข้ามานอนกับเขาอีกคน ยิ่งนาฟูมิมีชื่อเสียงเกี่ยวกับเขาเป็นโลลิคอนแล้ว อาโทระยิ่งมาเพิ่มเติมให้กลายเป็นข่าวหนาหูยิ่งกว่าเดิมว่านาฟูมิเป็นพวกโลลิคอนจริงๆ